สวัสดีครับผม อ่าสวัสดียามมื้อเช้าครับอ่าวันที่สิบสามบ่มื้อนี้สิบสามพฤศจิกายน อ่าสบายดีพี่น้องทั้งสปปลาวนำครับ หลังจากช่างยูห่างหายไป หลายมื้อ สิบกว่ามื้อบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้เฮ็ดหยังนะครับ ผมก็ อ่ามาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ผมอ่าคืบหน้าไปฮอดไสแล้วนะครับ อ่างานของอ่าสี่คูณสี่เฮานะครับ คันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ กับสี่ล้อนะครับ ผม ก็สิให้เฮียทั้งปากเซ่เพิ่นคือเก่านั่นละนะครับ นะครับก็ระบบ นะครับช่างยูได้ test แล้วนะครับ ผมก็ ถือว่าดีนะครับ ผม รอบล้อหน้ากับล้อหลังไปเพียงกันมับครับ บ่มีล้ออ่า บ่บ่ได้เกินรอบกันเลยครับ นะครับก็ถือว่าผ่านนะครับบานช่างยูสิมาเฮ็ดใบด้านหน้าครับเฮ็ด เฮ็ดตัวไถหน้าเฮ็ดผานด้านหน้านะครับ ติดตั้งระบบให้ ระบบไฮดรอลิกใส่บาดนี้นะครับก็สิได้เฮ็ดสีนะครับ ก็งานก็คืบหน้าไปได้หลายเติบครับ เพราะว่าตอนนี้ช่างยูก็เฮ็ดอยู่คนเดียวนะครับ ผมอ่า ทีมงานก็ ยากเวียกนะครับ ผมยากก็ยากงานของเพิ่นนะครับ นะครับผม อ่าหัวหัวเครื่องนะครับ เอาไว้รองซื่อๆนะครับ ผมทั้งเฮียเพิ่นสิใส่เอ่อเครื่องเครื่องใหม่ อ๋อนะครับ เครื่องเซตที่สิบห้าแรง เอ่อสิบห้าแรงเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นตัวทดสอบ นะครับ ระบบเกียร์ก็คือเก่าของช่างยูคือเก่านะครับ นี่เป็นเกียร์ว่าง พักถอยหลังนี่เป็นเกียร์ถอยครับ แต่ว่าต้องเคลื่อนรถจักหน่อยนะเกียร์มันจังสิลงล็อกเนาะ เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง นะครับนี่เกียร์ว่างดึง แบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวซอยเลี้ยว เลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวาคมแล้วก็ยกเป็นซ้ายขวา เนาะนะครับ สุดเอ่อ หลังคานะครับโค้งหลังคาก็ ถือว่าได้แล้วโอ้ยแดดมาแจ่มแถวมื้อนี้เป็นตะฮ้อนแถวมื้อนี้นะครับ ฝากติดตามนำครับตัวนี้สี่คูณสี่ครับ ทดสอบแล้วนะครับ คือผ่านนะครับ รอบล้อหน้ากับล้อหลังไปพร้อมกันนะครับ สามารถขับสองได้ขับสี่ได้ คันนี้นะครับ ท่านใดสนใจอยากเอารถไถมาดัดแปลงนะครับ ผมติดต่อสอบถาม ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเจ็ดเก้าเจ็ดแปดสอง นี่ละเบอร์ของช่างยูใส่มาหลายปีแล้วเบอร์กับเบอร์นี้ แต่สมัยเฮ็ดรถไถหน่อยมินิ เนาะนะครับ สมัยนั้น เพลาเพลาย่อยกลางสามารถ เฮ็ดถอดเป็นขับสองได้เป็นขับสี่ได้ นะครับ ยางหน้าเป็นเบอร์ เจ็ดศูนย์ศูนย์ขอบสิบห้า อ่าทางร้านเพิ่นว่าเด้ แต่ว่าผมมองเมืองผมว่ามันเป็นเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบห้าผู้ใดนี่ มันใหญ่อ่ามันใหญ่เนาะ ยางหลังแปดสองห้าสิบหกครับ นะครับก็ถ้าลูกค้าอยากได้อ่า ยางเก้าร้อยก็มีได้พี่น้องนะครับเส้นละสี่พันกว่าบาทยางก็ก็ยางเก้าร้อย หน้ายางมันสิใหญ่เด้เต็มสุ่มบางโคนเลยเด้ บานนี้อัตรากำลังบืนมันก็สิดีเนาะ นะครับ ตอนนั้นก็จังเพิ่มเติมเอา นะครับ โอ้ยงานสร้างอยู่ก็หลายนะครับก็ เป็นร้านสร้างร้านก็ร้านเดียวที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับในเขตนี้เนาะก็ ก็มีนะครับรถมอเตอร์ไซค์ก็ซ่อมเด้ ซาเล้งรถพ่วงข้างจั่งซี้นะครับรถยางรั่วก็แม่นช่างอยู่เบิด บ้านนี้งานรถไถก็เลยช้าจักหน่อยนะครับพี่น้องก็ อดก็อดใจรอเดี๋ยวถ้าถ้าชมเบิ่ง เอ่อว่ามันสิไถดีบ่มันสิซนดินน่ะมันจะดีบ่เนาะนะครับ เอาคลิปนี้ไปซ้ำนี่ครับหลังจากห่างหายไป เกือบครึ่งเดือนบ่ได้ถ่ายคลิปจักเที่ย ยากหลาย แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับ คลิปนี้นะครับก็ ไว้เพียงส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ